สรอยป่าสักรีวิว สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะพามาชมบรรยากาศก๋างต้ง ตี้ลุ่มอ่างแม่ละนะเจ้า คือมันเป๋นบรรยากาศตี้แบบอยู่ใก้อ่าง มันเหมือนกับคล้ายๆ ป่าดงดิบเจ้า แต่ว่ามันเป๋นธรรมชาติตี้หาดูยากมากในสมัยบ่าเดี่ยวเจ้า คือเฮาอยากจะหื้อคนบ้านเฮาตี้อยู่ต่างจังหวัดได้หันว่า มันลุ่มอ่างเนี่ยมันจะมีฝายน้อยๆ ฝายนึ่ง ตี้มันมีต้นไทร มันเป๋นธรรมชาติ แล้วก็น้ำตรงนั้นก็สะอาดเจ้า เดี๋ยวเฮาจะได้หันบรรยากาศ เดี๋ยวอาวันก็จะปาไปผ่อ
วันนี้สรอยป่าสักรีวิว เฮาจะพาไปดูลุ่มอ่างนะเจ้า ลุ่มอ่างของห้วย อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ละ เดี๋ยวเฮาปากั๋นไปผ่อ เดี๋ยวตามมันเลยเนาะ ปาไปผ่อเลย ลุ่มตรงเนี้ยมันมีอย่างพ่อง นี่คือลุ่มอ่าง ลุ่มอ่างแม่ละ นี่คือฮ้องฝาย นี่ฝายน้อยอุ๊ก
ฝายสองแคว
ลุ่มไปจะเป๋นฝายสองแคว น้ำใสไหลเย็น ป๋านักขนาดเลย บ้านเฮามี ในน้ำมีป๋า ในนามีข้าว อุดมสมบูรณ์มาก ป๋าเล็กป๋าน้อยเต็มเลย นี่จะเป๋นต้นอย่างนี้ ต้นไม้ ต้นไทร ต้นเก่าแก่ งามขนาดนี้ ใส ตรงนั้นของป๋า ป๋า ป๋า งามขนาดเลยดู อุ๊ย ป๋าเล็ก ป๋าน้อย ป๋านักขนาดเลยเนี่ย ข้าวโพด ข้าวโพด ความสวยงามของ เนี่ย ดูแตงกวา ลูกงามขนาดเลย ดู นี่ แตงกวาหมู่นี้ปลอดสารนะนี่ นี่ปลอดสาร ปลูกกันนี่นะ แถวนี้ยาวเลย มีแตงกวาทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่ว่า ปามาผ่อบรรยากาศยามเย็นต๋ามท้องทุ่ง อันนี้คือโต้ง โต้งหลายสายสองแคว อ่าง จากมา เฮาฉลองท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เฮาก็เลยปากั๋นมาบรรยากาศ
เจ้า
ท้องทุ่ง บรรยากาศท้องทุ่งไป โอ้ สวยงาม
ถั่ว
เอา ชาวบ้านแถวนี้เขาจะปลูกพืชผสมผสาน บ่ว่าจะเป๋นถั่วแตง ว่าถั่วเหลือง ปัง บรรยากาศงามขนาดเลยนะ ยามเย็นเนี่ย ใกล้ตะวันตกดิน